เอาลมกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะครับผมตอนนี้ผมไปที่เริ่มเกม Minecraft กันนั่นเองนะครับผมก็วันนี้นะครับผมเรามี Data Pack จะมาเล่นนะครับซึ่งเป็น Data Pack ที่ทำให้มีดาบใน Minecraft นะครับผมเพิ่มเข้ามาเยอะมากเลยนะครับซึ่งอย่างแรกครับผมเราจะต้อง craft เขาเรียกว่าเป็นโต๊ะ craft ของมันนะครับที่จะเอาไว้ craft อุปกรณ์พวกนี้นะครับก็อย่างแรกเราจะวางdropper นะครับโอเคมันคือ dropper นะแล้วก็โยน crafting table เข้าไปนะครับ ทีนี้เราจะได้เป็นแบบ custom crafter นะครับผมหรือว่าเป็นแบบที่ craft แบบใหม่นั่นเองนะครับโอเคเสร็จแล้วครับผมเราจะมา craft อันนี้นะฮะเป็นเขาเรียกว่าวัตถุดิบนะครับผมที่เราจะมาใช้ craft ตู้ในการ craft ดาบใหม่นั่นเองนะครับซึ่งก็อย่างแรกนะครับผมเราจะวางเหล็กไว้ล่างกับบนตรงกลางอย่างนี้นะครับกล่อง craft ตรงกลางครับผมแล้วก็ดาบไม้ดาบหินนะครับเสร็จแล้วก็จะวางอันนี้ไว้4อันผมปุ๊บ ทีนี้ครับผมเราจะได้ Sword Crafter นะครับผมหรือว่าเป็นที่แบบว่า craft ดาบนั่นเองนะครับโอเคเดี๋ยวทิ้งไปก่อนนะครับเดี๋ยวเริ่มมาอย่างแรกนะครับเดี๋ยวเราจะเอาดาบเหล็กมาครับผมแล้วก็เพชร2อันนะครับอย่างนี้นะครับผมก็วางไปครับ1 1 2แบบนี้นะครับทีนี้เราจะได้ดาบ critical มานะครับผมซึ่งเขาบอกว่าสามารถแบบทำ damage critical ได้เยอะมากเลยนะครับก็เดี๋ยวเรามาลองกับ iron golem กันดีกว่านะครับโอเคฮัลโหล iron golem คิดถึงเราเปล่า โอเคครับผมลอง critical ไปสักที2ทีนะครับ3ทีอุ้ยตัวร้าวแล้วครับผม4ที <laughs> เราซ่อมก่อนนะครับก็1 2 3นะครับ3ทีก็จะเกิดการตัวร้าวทันทีนะครับ4 5นะครับอุ้ยน่าจะเกือบตายแล้วนะครับผมก็ค่อนข้างจะแรงเลยนะครับเดี๋ยวลองดูกับแบบ ลุงแล้วกันนะครับลองลุงสักคนหนึ่งนะครับผมฮึบปุ๊บ2ทีนะครับ2ทีตายนะครับก็ damage ค่อนข้างจะแรงอยู่นะผมว่าสมแล้วครับผมเป็นดาบ critical นั่นเองนะครับปึ๊บเราก็จะเก็บใส่กล่องไว้ก่อนแล้วกันนะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวเอา stick มานะครับแล้วก็เอา chorus fruit มานะครับผมเราจะมาทำดาบ chorus fruit กันครับก็วางแบบนี้เลยผมปิ๊งนี่ก็จะได้เป็นดาบ chorus fruit นะครับก็พลังพิเศษของมันนะครับก็คือการตีแล้วแบบมัน teleport ได้นะครับเดี๋ยวลองตีดู ตีไปปึ๊บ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  อะไรโอเค warp แล้วโอ้ย warp มาอยู่บนนี่เลยนะครับปึ๊บซ่อมเดี๋ยวผมลองตีหมูแล้วกันปึ๊บ1ที2ทีไม่มันตายก่อนอ่ะ1ที2ที เฮ้ยลอง iron golem ใหม่ก็ได้นะครับ1 2 3ปึ๊บนี่มันก็จะ warp นะครับผม <laughs> แต่บางตัวนี้รู้สึกตายก่อนเองนะลองหมาดิ คือตี2ทีตายนะครับอ๋อ damage มันอยู่ที่6นะก็น่าจะมี iron golem มาผมรับ damage ได้อันนี้ก็ทีเดียว warp เลยนะเฮ้ยตัวติดตัวติดตัวติดไม่เอานะปึ๊บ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  iron golem เราฮะเดี๋ยวต้องมาแบบซ้อมกันอีกเยอะนะครับผมเอาดาบมาทดลองโอเคเดี๋ยวเราจะเก็บไว้ก่อนนะครับโอเคต่อไปเดี๋ยวเอาเป็นพลุนะครับผมมี firework นะครับแล้วก็ stick นะครับมาเดี๋ยวจะมา craft กัน stick ครับผมแล้วก็ firework 2ปิ้งปิ้งแบบนี้นะครับแล้วก็จะได้ดาบพลุแล้วนะครับผมนี่หน้าตาก็จะเป็นประมาณนี้เลยนะครับโอเคเดี๋ยวเรามาตีกับ iron golem แล้วกัน1ทีปิ้งนี่ครับผม <laughs> ตีไปก็จะมีแบบเหมือนพลุระเบิดนะครับแบบนี้ปุ๊บอุ้ยตัวร้าวแล้วนะฮะซ่อมก่อนซึ่ง damage อยู่ที่3นะครับแต่ว่าเหมือนมันมี damage จากการระเบิดพลุป่ะเดี๋ยวลองตีเนี่ยปุ๊บนี่2ที3ที4ทีนะครับลองเป็นเนี่ยอย่างแกะละกันนะครับผมแกะมันแบบเลือดอยู่10ใช่ไหมเดี๋ยวลอง1ทีนะฮะ2ทีประมาณนี้นะครับผมก็ตีปุ๊บก็มีระเบิดนะครับเบิดพลุ ปึ้งปึ้งนี่แฟนตาซีครับผมปึ้งปึ้งโอเคเราก็จะเก็บดาบไปฮะโอเคดาบต่อไปนะครับจะเอาเป็นหมวดอาหารครับผมก็เอาปลาปักเป้านะครับแล้วก็ปลานี้มาครับผมเดี๋ยวจะมา craft กันนะฮะก็วางไปอย่างนี้อย่างนี้นะครับผมเอ้ยแป๊บนึงนะหรือว่ามันไม่ต้องสุกวะนี้เป็นปลาดิบใช่ไหม เดี๋ยวลองเอาปลาดิบอันนี้มานะครับปึ๊บ ปลาดิบแล้วก็ปักเป้าใช้เป็นปลาดิบนี่หว่า โอเคครับผมก็อันนี้ก็จะเป็นดาบ swordfish นะครับซึ่งเป็นดาบปลานั่นเองนะครับผมเดี๋ยวลองตีลุงดูแล้วกันเป็นไงปุ๊บนี่ฮะเอ้ยเดี๋ยวปุ๊บตีใหม่ดิ นี่ก็จะติดพิษนะครับผมก็เวลาเราตีตัวอะไรนะครับมันก็จะโดนพิษเข้าไปนะครับสำหรับดาบนี้นะครับผมเดี๋ยวลอง iron golem ด้วยลองดูดิปุ๊บปุ๊บนี่เห็นไหมก็จะมีแบบว่าพิษขึ้นนะครับสีเขียวๆเนี่ยนี่ก็จะโดนพิษเข้าไปนะครับซึ่งก็เป็นพิษจากปลาปักเป้าแล้วเนาะปุ๊บนี่ฮะลุงโดนพิษครับผม วิ่งฮะวิ่ง <laughs> วิ่งไปฮะประมาณนี้นะครับผมก็เป็นดาบที่ดีอยู่นะต่อไปเอาเป็น glowstone ละกันฮะปึ๊บปึ๊บ glowstone แล้วก็ stick นะครับผมรวมกันฮึบนี่เราก็จะได้ดาบ glowstone นะครับซึ่งเวลาเราตีแล้วนะครับผมจะเป็นยังไงดูกันปุ๊บนี่ครับผมก็เฮ้ยตัวล้าวนะครับเดี๋ยวซ่อมก่อนนะครับคือมันก็จะเป็นเหมือนแบบเรืองแสงอ่ะตัวที่เราตีอะฮะปึ๊บอ้าวเฮ้ยเดี๋ยวลุงตายเลยนะครับ นี่แล้วกันปึ๊บปึ๊บนี่ครับผมแล้วก็จะเห็นแบบไกลๆเนี่ยคือมันแบบว่าเรืองแสงนั่นเองนะครับก็ตีไว้ครับผมอุ้ยตายเลย ประมาณนี้ชืบ นี่ครับผม โอ้ยโหบางตัวก็คือตายเลยนะครับก็เป็นการทำให้แบบเนี่ย ตัวที่เราตีมันเรืองแสงนะครับผมตีนอนตีทีเดียวจะตายหรือเปล่าไม่ตายเนาะนี่นอนก็จะเรืองแสงนะครับผมปึ๊บเก็บไปฮะโอเคต่อไปเอาเป็นแมกมาดีกว่านะครับก็ magma block นะครับผม วางไป1 2แล้วก็ดาบนะครับนี่ก็จะได้ดาบแมกมานะครับผมก็ตีปุ๊บนี่โอ้โหติดไฟกันตรึมเลยฮะจังหวะนี้ <laughs> โอ้โหติดไฟกันโคตรเยอะเลยนะครับเดี๋ยวลอง iron golem ดูปุ๊บนี่ไฟลุกครับผมไฟมันลุกนะ ตีทีเดียวมันโดนหลายตัวเหมือนกันนะเมื่อกี้ปึ๊บปึ๊บนะฮะก็ตีปุ๊บนี่ก็ติดไฟแบบนี้นะครับผมซ่อมนะครับซ่อมก็สมมติเราไปตีหมูก็ได้เนื้อหมูแบบสุกเลยปะ ลองดูดิปึ๊บฮัลโหลฮัลโหลมันไม่ติดไฟวะเฮ้ยชุบเอาไม่ปึ๊บนี่ไหม้แล้วครับผมไหม้แล้วจังหวะนี้ตายไหมตายได้เนื้อสุกนะครับผมโอเคต่อไปเดี๋ยวจะทำดาบโทเทมนะครับผมซึ่งก็ใช้โทเทม2นั่นเอง1 2นะครับแล้วก็ดาบนะครับผมปึ๊บ โอเคซึ่งดาบโทเทมนี้นะครับผมก็มีความสามารถพิเศษก็คือช่วยเราจากความตายนั่นเองนะครับผมแต่เดี๋ยวขอลองดูแบบตีดูนะ damage มันเยอะหรือเปล่านะครับปึ๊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 บ เอาละฮะ damage ไม่เยอะมากนะครับผมแต่ว่าความสามารถพิเศษก็คือช่วยเราจากความตายนั่นเองเพราะฉะนั้นผมจะบินขึ้นมาสูงๆเลยนะครับแล้วก็เดี๋ยวทิ้งตัวลงครับผม <laughs> ทิ้งตัวแบบเราจะเป็น game mode นะครับ game mode survival นะครับผมปล่อยลงมาเลยครับผมจังหวะนี้ตุ้มนี่ครับผมดาบมันก็จะช่วยชีวิตเราไว้นั่นเองนะครับซึ่ง ก็พกไว้ผมกันตายนะฮะนี่แล้วก็จะได้ regen กับกันไฟมาค่อนข้างจะนานอยู่นะครับผม30วิเนี่ยโอเคต่อไปเดี๋ยวเอาเป็นดาบ TNT แล้วกันนะครับผมปึ๊บก็ craft แบบนี้เลยผมปิ้งเราก็จะได้ดาบ TNT นะครับซึ่งดูรูปร่างแล้วเหมือนเป็นแบบไดนาไมต์อะไรอย่างงี้นะเดี๋ยวลองตีดูตุ้มโอ้โหตีปุ๊บตัวระเบิดเลยนะครับผมค่อนข้างแรงเดี๋ยวลองดูดิ ตีปุ๊บระเบิดนะครับตุ้มตุ้ม โอ้โอ้เละเลยนะฮะซ่อมก่อนโอเคเดี๋ยวลอง ปลาหมึกแล้วกันปึ้ม คือระเบิดเลยนะครับ <laughs> ระเบิดจริง อ้าวเฮ้ยไม่ระเบิดโอเคเดี๋ยวลองตรงนี้ใหม่แล้วกันปึ้มโอ้โห <laughs> ระเบิดแบบพุ่งเลยฮะพุ่งเลยทีเดียวโอ้โหโอ้โหแรงจัดนะครับดาบนี้ แรงจริงแรงจริง โอเคผมลองฝูงแกะอะไรอย่างนี้ดูนะครับลองแกะระเบิดตุ้มหูยทีเดียวตายนะครับไก่อะไก่โอ้โหไก่ระเบิดครับผมแรงจริงๆเลยนะฮะอันนี้ไหน iron golem ใหม่สิชึบตุ้มนะฮะ แรงจริงโอ้โห ปึ๊บระเบิดครับผมระเบิดจังหวะนี้เฮ้ยเดี๋ยวตีเพลินนะฮะเดี๋ยวตายโหแรงแรงค่อนข้างแรงเลยฮะเก็บดาบไปครับผมชึบชึบมาเดี๋ยวเรามาทำดาบน้ำแข็งกันดูดีกว่าครับผมก็ เอาเป็นอะไรดีวะ ใช้ไอ <laughs> ผมไม่แน่ใจว่าใช้ไอไหนเดี๋ยวขอลองดูแล้วกันนะ ปึ๊บเดี๋ยวลองไอนี้ได้เปล่าปึ๊บไม่ได้นะฮะ อันนี้ blue ice ใช้ blue ice เหรอนี่ก็จะเป็นดาบน้ำแข็งนะครับผมซึ่งตีแล้วมันจะติดแบบเป็นน้ำแข็งหรือเปล่าชิง นี่ไงเหมือนแบบโดนแบบแข็งเอาไว้นะครับผมปึ๊บปึ๊บเดี๋ยวลองตีตัวเอ้ยอ๋อตัวนั้นก็มีแล้วก็เลมใช่ไหมชึบ ตีไปเหมือนมันโดนแช่แข็งแบบ freeze ไว้นะครับผมลองเอาแบบเป็น monster มาสู้กับเราด้วย pig zombie นะครับผมโอเคเดี๋ยวผมจะเป็น game mode ธรรมดานะครับ survival อ่ะก็มาดิครับตีไปหนึ่งทีนี่มันก็จะโดนเหมือนโดน stun นะครับผมแช่แข็งไว้แบบนี้นะครับนี่ก็โดน stun แช่แข็งไว้ผมทำอะไรไม่ได้ฮะ ก็ฟันสบายครับผมชิวๆนะฮะนี่ก็ค่อนข้างดีเลยผมเป็นดาบแบบว่าเหมือนแบบแช่แข็งศัตรูไว้นะฟึบนี่ก็จะอยู่นิ่งอย่างนี้เลยฮะ <laughs> โดนแช่แข็งไว้ครับผมโอเคแล้วเราก็จะลอง craft ดาบกระจกกันดูดีกว่านะครับผมปึ๊บนี่ใช้กระจก2อันนะฮะปึ๊บแบบนี้นะครับผมก็จะได้กระดาบกระจกนั่นเองนะครับซึ่งคือเขาบอกว่าเหมือน damage ไม่แรงนะแต่มันทำให้แบบว่าเหมือนแบบมีสถานะเลือดออกอะไรอย่างงี้ปะชึบชึบ อุ้ยเฮ้ยก็ตีเข้าเยอะเหมือนกันนะเอาจริงเดี๋ยวผมลองตีแบบว่านี่แล้วกันนะครับผม ปึ๊บตีเข้าไปเป็นไงฮะปึ๊บ เจ็บนะเจ็บ มันตีเข้าหรือไม่เข้ากันแน่วะเนี่ยตีไปผมตีแบบรู้สึกเหมือนดาบมันจะแตกก่อนเลย <laughs> เสียงแบบมันเป็นกระจกนะครับผมเพ่งเพ่ง ฮึบฮึบเนี่ยเขาบอกมันทำ damage ได้น้อยนะครับแต่มันทำแบบว่าแบบเลือดออกได้อะbleeding อะไรเงี้ยโอเคผมก็เดี๋ยวดาบผมจะ craft ไว้ประมาณนี้แล้วกันนะครับผมก็จริงๆเนี่ยมันมีแบบว่าดาบเยอะมากๆเลยนะครับผมก็คือมันเยอะมากจนที่แบบผมอยากให้แบบไปลองแบบดูในเว็บแล้วก็ craft ตามดูนะครับเพราะว่ามันแบบถ้ารีวิวหมดนี้คงแบบโหกินเวลาไปเยอะเหมือนกันนะครับก็เลยเลือกมาแบบประมาณนึงที่แบบน่าสนใจแล้วกันนะครับผมก็เหลือเยอะเลยที่แบบยังไม่ได้ craft นะครับผมก็ถ้าใครอยากเอาData Pack นี้ไปเล่นนะครับผมลิงก์โหลดเดี๋ยวใส่ไว้ให้ใต้คลิปเลยผมเข้าไปดูได้นะฮะก็ลง Data Pack แล้วก็ลง Resource Pack อันนี้ของเขานะครับผมทีนี้เราก็จะได้ craft ดาบแบบนี้กันแล้วนะฮะก็ตอนนี้ผมเล่นอยู่ในเวอร์ชัน 1.16.4 นะครับก็แบบค่อนข้างจะล่าสุดเหมือนกันนะ ก็โอเคครับผมก็ถ้าใครสนใจก็ไปโหลดเล่นกันได้ผมแล้วก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ครับผมฝากกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยละกันสวัสดีครับผมบ๊ายบายฮะ